เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องชมพู่นะครับ หลังเสริมหน้าผากเสร็จทันทีเลยนะครับอ่านี่เป็นการขูดสารตกค้างด้วยนะครับ แล้วก็ปรึกษาว่าคุณหมอใส่ไซส์ไหนที่จะเหมาะกับหน้า คุณหมอก็แนะนำว่า size M Plus เนี่ยครับเป็นไซส์ที่รับกับหน้าที่สุดเลยนะครับ ได้ทั้งความหวานได้ทั้งความเป็นธรรมชาตินะครับอ่าอันนี้ก็มีความละมุนอยู่เยอะเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปก่อนรับบริการของน้องชมพู่นะครับอ่านี่คือก่อนรับบริการเนี่ยคือก่อนที่จะขูดสารด้วยนะครับ แต่ก็จะเห็นได้เลยว่าหน้าผากเอ่อค่อนข้างที่จะเรียบนะครับ แบนแล้วก็แคบนะครับ อันนี้ทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเทียบกันอย่างนี้ดีกว่าอ่าหวานมากเลยอ่าสอบถามน้องชมพู่นิดนึงครับอ่าหลังทำเสร็จแล้วเป็นไงบ้างครับ รู้สึกไงบ้างเห็นหน้าผากตัวเอง
สวย <laughs> ถูกใจใช่
ชอบ อ่าแล้วเจ็บไหมเอ่ย
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเลย
ใช่ เพราะว่าคุณหมอคอยถามตลอด ถ้ามีตรงไหนเจ็บเขาก็จะฉีดยาชาอ่าใช่
เติมยาชาให้เนาะแต่จริงๆก็ระหว่างทำมีความกลัวไหมเวลามีการขูดสารออกอะไรตอนนั้นรู้สึกไหม
ไม่รู้สึกเจ็บนะ แต่เราก็มีความเสียวโดยปกติอยู่แล้วแต่ไม่เจ็บ
อ๋อแต่รู้ว่าคุณหมอกำลังทำอะไรแต่เราไม่เจ็บใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วคุณหมอบอกว่าเอ่อสารออกมาเยอะไหมที่เราฉีดไป หรือว่า
ก็ไม่ไม่ค่อยเยอะค่ะ
ไม่ค่อยเยอะเนาะเพราะจริงๆเมื่อกี้จับดูก็สามารถที่จะเอ่อเอาออกไปแล้วสามารถเสริมด้วยเพจได้เลยเนาะ
ค่ะ อืม
อ่าเดี๋ยวถามเพิ่มเติมนิดนึงครับจริงๆพอความรู้สึกก่อนและหลังเนี่ยมันรู้สึกยังไงบ้างครับคือก่อนมานี่กลัวมากไหม
ตื่นเต้นค่ะกลัว
อืม
ค่ะ
แล้วคิดนานไหมครับกว่าจะมาเอ่อเสริมด้วยเพจเนี่ย
คิดนานไหม คือเคยดูว่ามันจะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรจะมีขอบก็คิดคิดอยู่แต่ว่าปีเนี้ยมันบูมก็เลยตัดสินใจเลยว่ามาทำ
อืม เออคือไม่คิดมากเนาะแต่แต่ก็ต้องเลือกหมอดีๆใช่ไหมครับอ่าแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีอาการเจ็บอะไรเลย
ค่ะ ใช่แล้ว ไม่มีค่ะ
อืม
ถูกใจค่ะ ถูกใจมาก
อืมครับก็ตอนนี้คือคุณหมอจะเย็บล็อกให้ด้วยนะครับเพื่อป้องกันการซิลิโคนเคลื่อนนะครับเพราะบางทีถ้าเรารัดผ้าไปแล้วแล้วมีการนอนดิ้นครับซิลิโคนที่เรารัดไปเนี่ยบางทีมันอาจจะมีการเคลื่อนได้นะครับงั้นคุณหมอก็จะขออนุญาตนะครับคือคุณหมอจะเย็บล็อกให้นะครับซึ่งตำแหน่งเย็บล็อกเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งที่ซ่อนอยู่ในไรผมอยู่แล้วแต่เราต้องมาตัดหลังจากที่เราเสริมไปแล้วเจ็ดวันเนาะเพื่อป้องกันการเกิดรอยแผลเป็นนะครับอ่าแล้วก็คุณหมอจะเปิดแผลอ่าบริเวณด้านเหนือศีรษะนะครับจะเห็นว่ามีแม็กเย็บล็อกอยู่นะครับด้านบนนะครับก็อยู่ในแนวที่อ่าพอพอเสยผมแบบนี้แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับอ่านี่คือเป็นเทคนิคของทาง
ค่ะ ค่ะ
Banana Clinic นะครับอ่าแล้วตอนคุณหมอเอ่อทำเสร็จแล้วใช้เวลานานไหมครับรู้สึก
ไม่นานค่ะคุณหมอมือเบามาก
ไม่นาน อืมคือ
คือตอนแรกกังวลนะ กังวลว่าจะเจ็บแต่มันไม่เจ็บอ่ะ มันมันดีอ่ะ มันดี
รู้งี้รู้งี้มาทำนานแล้วใช่ไหมเพราะจริงๆอ่านจากหลายๆสื่อนี่ก็จะค่อนข้างเอ่อกังวลหลายๆอย่างเนาะแล้วก็กลัวเขียวช้ำเยอะแล้วก็กลัวระบมอะไรเงี้ยแต่ที่นี่ก็เราดูแลอย่างดีทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่เริ่มเข้ามาเลยนะครับอันนี้ก็คือเอ่อหน้าผากใหม่นะครับรับกับจมูกพอดีเลยนะครับก็จะทำให้ดูหน้าหวานนะครับของเดิมนี่ก็จะมีความอ่าแบนเนาะแบนแล้วก็ไม่มีความนูนด้านบนอันนี้คือได้รับความนูนด้านบนด้วยโอเคสวยถูกใจอันนี้ก็
ใช่ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
คุณหมอก็ happy ลูกสาวถูกใจนะ โอ <laughs> เคโอเคงั้นขอบคุณมากนะครับตอนนี้เสริมเอ่อหน้าผากนะครับใหม่จะราคาอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็จะมีค่ายาเดือนมีนาคมนี้จะมีค่ายาด้วย หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับเคสที่กำลังมองหานะครับเสริมหน้าผากหรือจะฉีดสารจริงๆแนะนำว่ามาเสริมเพจเลยดีกว่าเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องสารตกค้างถ้าเกิดมันสลายไปแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเคยฉีดมาก็มาเสริมได้นะครับแต่ราคาจะเพิ่มขึ้นอีก สามพัน บาทนะตอนนี้นะครับก็คือจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย ครับมีค่ายาเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทเพราะเราจะให้ยาดีทุกตัวเลยดังนั้นคนไข้ก็กลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับจะไม่ได้กังวลเรื่องค่ายาเอ่อพวกการติดเชื้อมากนะครับอ่าโอเคก็ฝากไลค์ฝากแชร์โพสต์นี้ด้วยนะครับโอเคขอบคุณจ้าสวัสดีครับ
ค่ะ